สวัสดีครับ ผมนายวีระยุทธ มาเร็ว นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพายัพเชียงใหม่ คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานในรายวิชา ไมโครคอนโทรลเลอร์ ซึ่งผมก็ได้ทำเครื่องควบคุมไฟหน้าเวทีแบบไร้สายนะครับ ต่อไปเรามาดูตัวเครื่องครับ กันเลยนะครับ ซึ่งตัวเครื่องนะครับก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรับนะครับ ตัวนี้เป็นตัวส่งนะครับ ซึ่งด้านหน้าของเครื่องนะครับ ก็จะประกอบด้วย แอล อี ดี Display นะครับ ตรงนี้จะมี แปด ดวงนะครับ ก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ มี แอล อี ดี แสดงผลว่าไฟเข้านะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นชุด Output สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แปด ช่องเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเรามาดูข้างในกันเลยนะครับ ซึ่งข้างในก็จะประกอบด้วยนะครับ หม้อแปลงขนาด แปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ขนาด Output นะครับ เก้า โวลต์นะครับ จ่ายมาให้กับชุดวงจร ภาคจ่ายไฟตรงนี้นะครับ จะแบ่ง จะจ่ายไฟ ห้า โวลต์ออกมา สอง ชุดนะครับ ก็คือชุดที่หนึ่งนะครับ จะจ่ายให้กับตัว ตัวรับตรงนี้นะครับ เออ นะครับ เพื่อไม่ให้มีสัญญาณรบกวนนะครับ ส่วนไฟชุดที่สองนะครับ ก็จะจ่ายมาให้กับ I ไอ ซี ประมวลผลกลางตรงนี้นะครับ ก็คือ ไอ ซี ไอ ที Mega แปด นะครับ ซึ่งจะใช้ไฟขนาด ห้า โวลต์เหมือนกันนะครับ ส่วนชุด Output นะครับ ก็จะเป็นชุดของ Solid State Triac นะครับ จะเป็นชุดขับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ จะมีอยู่ แปด ชุดนะครับ ส่วนที่สายแพรตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ แอล อี ดี Display นะครับ ต่อไปเรามาดูเครื่องส่งกันเลยนะครับ ซึ่งเครื่องส่งนะครับ จากด้านนอกก็จะเป็นมีสวิตช์กดอยู่ เก้า สวิตช์นะครับ ก็เป็นโหมดต่างๆนะครับ ส่วน แอล อี ดี ตรงนี้ก็เป็น แอล อี ดี เตือนเมื่อแบตอ่อนนะครับ ส่วน วี อาร์ ตรงนี้ก็เป็น วี อาร์ ที่ใช้ปรับความเร็วนะครับ ของการกระพริบ แอล อี ดี นะครับ ส่วน วี อาร์ ตรงนี้เอามาแทน วี อาร์ ตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่า วี อาร์ ตรงนี้เสียนะครับ กำลังหาซื้ออยู่นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบไฟ เป็นสายชาร์จนะครับ มาดูข้างในนะครับ ข้างในเมื่อแกะออกมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ ตรงนี้เป็นแบตนะครับ ขนาด หก โวลต์นะครับ ส่วนเมื่อดูด้านในนะครับ ก็จะประกอบด้วย ไอ ซี เอ ที เมกะแปด นะครับ แบบชิปนะครับ ซึ่งเป็นตัวควบคุมของวงจรในภาคส่งนะครับ ก็จะมีสวิตช์อยู่ เก้า สวิตช์นะครับ ที่เป็นตัวเลือกในโหมดต่างๆนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นตัวส่งนะครับ ซึ่งเป็นตัวส่งไวเลสนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น วี อาร์ ที่ปรับความเร็วนะครับ แต่ตอนนี้ตัวนี้เสียอยู่นะครับ นี่ก็เป็นสวิตช์นะครับ ครับ ต่อไปเรามาดูการทดสอบกันเลยนะครับครับ ต่อไปเรามาทำการทดสอบระบบควบคุมไฟหน้าเวทีนะครับ เราก็ทำการเปิดสวิตช์ตัวส่งนะครับ แล้วก็ทำการเสียบปลั๊กเสียบโหลด สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็คือหลอดไฟทั้ง แปด หลอดนะครับ แล้วก็ทำการเสียบปลั๊กของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เปิดสวิตช์นะครับ แสดงว่าไฟเข้าเลี้ยงวงจรแล้วนะครับ ต่อไปเรามาทดสอบนะครับ ในโหมดที่หนึ่งนะครับ ก็คือ ไฟจะกระพริบจากด้านขวามายังด้านซ้ายนะครับ ทีละหลอดนะครับ สามารถปรับความเร็วได้นะครับนะครับ ส่วนในโหมดที่สองนะครับ ก็จะเป็นการวิ่งจากด้านซ้ายมายังด้านขวานะครับ ส่วนในโหมดที่สามนะครับ ก็จะเป็นการกระพริบแบบสองฝากสลับกันนะครับ ปรับความเร็วได้นะครับ ส่วนในโหมดที่สี่นะครับ ก็คือจะกระพริบสลับกันแบบเลขคู่เลขคี่นะครับ ปรับความเร็วได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนในโหมดที่ห้านะครับ จะเป็นการกระพริบจากด้านข้างเข้ามานะครับ ทีละหลอดทีละหลอดจนมาถึงด้านตรงกลางแล้วก็กระพริบกลับออกไปนะครับ ปรับความเร็วได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับเมื่อปรับความเร็วนะครับ สามารถปรับเร็วจนไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนโหมดที่หกนะครับ จะเป็นการกระพริบทีละสองหลอดเข้ามาถึงตรงกลาง แล้วก็กระพริบออกไปทีละสองหลอดนะครับ ปรับความเร็วได้นะครับ นี่ครับ ส่วนโหมดที่เจ็ดนะครับ จะเป็นการกระพริบทีละสองหลอดนะครับ นี่นะครับ กระพริบจากด้านตรงข้ามเข้ามานะครับ สลับไปมาไปมาทีละสองหลอดนะครับ ส่วนโหมดที่แปดนะครับ จะเป็นโหมดปิดหลอดนะครับ ก็คือดับหมดนะครับ นี่นะครับ ส่วนโหมดที่เก้านะครับ เป็นโหมดทดสอบหลอดนะครับ นี่นะครับ แสดงว่าหลอดทุกหลอดดีนะครับ ครับ ต่อไปเรามาทดสอบระดับความไกลของตัวรับส่งไวเลสตัวนี้นะครับ ว่าจะส่งได้ไกลแค่ไหนนะครับ เรามาทดสอบกันเลยนะครับสำหรับการทดสอบนะครับ ก็จะทดสอบที่ ยี่สิบ เมตรนะครับ ว่าจะรับส่งได้จริงหรือไม่นะครับนี่เราก็อยู่ในระยะประมาณ ยี่สิบ กว่าเมตรนะครับ เราจะมาทดสอบสัญญาณไวเลสนะครับ ว่าจะสามารถส่งได้หรือไม่นะครับ เรามาทดสอบในโหมดที่หนึ่งนะครับ สามารถส่งได้นะครับ กระพริบจากด้านขวาไปยังด้านซ้ายนะครับ สามารถเร่งความเร็วได้นะครับ ปกติดีนะครับ โหมดที่สองนะครับ ก็คือจะกระพริบจากด้านซ้ายมาด้านขวานะครับ ก็ได้นะครับ เร่งความเร็ว โหมดที่สามนะครับ จะกระพริบสี่หลอดสลับกันนะครับ ปรับความเร็วได้นะครับ โหมดที่สี่นะครับ จะกระพริบสลับกันเป็นเลขคู่เลขคี่ก็ทำได้นะครับ ปรับความเร็วได้นะครับ โหมดที่ห้านะครับ กระพริบจากด้านข้างนะครับ เข้ามาทีละหลอดนะครับ มาถึงด้านกลาง ตรงกลางแล้วก็ออกไปนะครับ ปรับความเร็วก็ได้นะครับ โหมดที่หกนะครับ จะกระพริบพร้อมกันจากด้านข้างเข้ามาสองทีละสองหลอดนะครับ แล้วก็ออกไปนะครับ ลดความเร็วนะครับ ส่วนโหมดที่เจ็ดนะครับ จะเป็นโหมดกระพริบทีละสองหลอดนะครับ ก็สามารถกระพริบได้นะครับ ปรับความเร็วได้นะครับ ส่วนโหมดที่แปดนะครับ หลอดจะดับนะครับ หมดเลย แล้วก็โหมดที่เก้านะครับ เป็นการทดสอบทดสอบหลอดนะครับ นะครับ ก็ ทำได้นะครับ ทุกโหมดปรับความเร็วได้นะครับ
ครับ ต่อไปเรามาดูรายละเอียดของ ระบบควบคุมไฟหน้าเวทีกันนะครับ สำหรับบทคัดย่อนะครับ ในยุคปัจจุบันเมื่อมีการแสดงคอนเสิร์ตหรือว่าการเล่นดนตรีต่างๆ สิ่งแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือระบบ ไฟหน้าเวที ถือว่าเป็นส่วนประกอบ ที่สำคัญสิ่งหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้ เพราะเป็นสิ่งที่เพิ่มพูนความสนุกสนานและความตื่นเต้นให้แก่ผู้ชม นอกเหนือจากเสียงเพลงและการแสดง อีกทั้งยังเพิ่มบรรยากาศในงานนั้นๆให้ดูดี และมีความ น่าตื่นตาตื่นเต้นมากขึ้นนะครับ ดังนั้นจึงได้จัดทำเครื่องควบคุมระบบไฟหน้าเวทีแบบไร้สาย เพื่อเพิ่มความสะดวกในการควบคุม ที่ไม่ต้องยุ่งยากในการติดตั้งสายสัญญาณ โดยใช้ อาร์ เอฟ Module Wireless ความถี่ สี่ร้อยสามสิบสามจุดเก้าสอง เมกะเฮิรตซ์นะครับ เป็นตัวรับส่งข้อมูลแบบไร้สาย โดยตัวส่งจะมี ลักษณะคล้ายกับรีโมท ซึ่งมีขนาดเล็ก ใช้แบตเตอรี่ขนาด สาม เอ สี่ก้อนนะครับ เพื่อความสะดวกในการพกพานะครับ ระบบควบคุมไฟหน้าเวทีมีทั้งหมด แปด โหมด ทุกโหมดสามารถปรับความเร็วได้ และมีโหมดทดสอบว่าหลอดไฟดีหรือว่าหลอดไฟขาดนะครับ ส่วน วิธีการ ส่วนวัสดุและวิธีการนะครับ ก็จะมีส่วนสองส่วนหลักๆนะครับ ก็คือ ในส่วนที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของภาครับทั้งหมดนะครับ ก็มีดังนี้เลยนะครับ นี่ก็คือ วงจร ทั้งหมดของภาครับนะครับ ซึ่งก็ ชุดนี้นะครับก็เป็นชุดจ่ายไฟนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดเอาท์พุตนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นชุดประมวลผลนะครับ ส่วนนี้คือภาพนะครับ ด้านในของเครื่อง รับนะครับ ส่วนนี้เป็น ด้านหน้าของระบบ ควบคุมไฟหน้าเวทีนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับ สำหรับนี่ก็คือวงจรจ่ายไฟของภาครับนะครับ ก็คือจะมีไฟ ห้าโวลต์อยู่สองชุดนะครับ เพื่อแยกไปเลี้ยงให้กับตัวโมดูลตัวรับแล้วก็เลี้ยงให้กับ ไอ ซี เอ ที เมกะแปด เมกะแปด นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นชุดวงจร Solid State Triac นะครับ จะใช้ Opto เบอร์ เอ็ม โอ ซี สามศูนย์สองหนึ่ง นะครับ ส่วน Triac ก็จะใช้เบอร์ บี ที เอ ศูนย์หก นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นวงจรในภาครับข้อมูลและประมวลผลนะครับ ก็คือตัดมาจากภาพใหญ่ด้านบนนะครับ ก็คือนี่เป็นตัวรับข้อมูลนะครับ รับเข้ามาทำการประมวลผลด้วย ไอ ซี เมกะแปด ตรงนี้นะครับ ต่อไปในส่วนที่สองนะครับ ก็คือเป็นส่วนของตัวรับนะครับ หรือตัวส่งนะครับ ตัวส่งก็จะมีชุด Input คือสวิตช์อยู่ เก้า ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัวส่งข้อมูลนะครับ เป็นตัวส่งไวเลสตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี วี อาร์ ตรงนี้นะครับ ใช้ปรับความเร็ว แล้วก็มีชุดวงจรแบ่งแรงดันตรงนี้นะครับ เพื่อไปเข้า A to D นะครับ ก็คือแบ่งแรงดันวัดแบตเตอรี่นะครับ ส่วน ไอ ซี ตรงนี้ก็เป็น ไอ ซี ประมวลผลนะครับ แล้วก็ส่งไปให้ตัวส่งข้อมูลตรงนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นภาพของตัวส่งนะครับ เป็นตัวรีโมทนะครับ นี่ก็คือภาพด้านบนนะครับ ส่วนนี้ก็คือภาพด้านล่างนะครับ ก็จะมีแจ็ค ดี ซี แล้วก็มีสวิตช์นะครับ ส่วนนี้เมื่อแกะกล่องออกมานะครับ จะเจอภาพนี้นะครับ ก็คือมีแบตเตอรี่แล้วก็มีวงจรแบบนี้นะครับ ส่วนเมื่อเราหงายแผ่นปริ้นขึ้นมานะครับ ก็จะพบวงจรนะครับ ก็มีหลักๆก็มีสวิตช์นะครับ มี ไอ ซี เอ ที เมกะแปด มีตัวส่ง มีสายอากาศ วี อาร์ ตรงนี้นะครับ ส่วนนี้เป็นสายแบตเตอรี่เข้ามานะครับสำหรับการทำงานของโปรแกรมทั้งหมดนะครับ ก็จะแบ่งเป็นโหมดโหมดดังนี้นะครับ ก็คือในโหมดที่หนึ่งนะครับ หลอดไฟจะกระพริบจากด้านขวาไปยังด้านซ้ายนะครับ ดังภาพนี้เลยนะครับ วนไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนในโหมดที่ที่สองนะครับ ก็จะกระพริบจากด้านซ้ายมายังด้านขวานะครับ สำหรับโหมดที่สามนะครับ จะกระพริบติดกันทีละสี่หลอดนะครับ สลับกันไปมาไปมานะครับ ส่วนโหมดที่สี่นะครับ ก็จะกระพริบสลับกันแบบเลขคู่เลขคี่นะครับ ดังภาพนี้เลยนะครับ ส่วนโหมดที่ห้านะครับ หลอดไฟจะ ติดทีละดวงนะครับ โดยเริ่มจากขวาสุด เข้ามานะครับ แบบนี้นะครับ เข้ามาจนถึง ข้างในแล้วก็กระพริบออกไปอีกครั้งนะครับ ส่วนในโหมดที่หกนะครับ ก็จะเป็นการกระพริบ จากข้างนอกนะครับ ทีละสองหลอดนะครับ เข้ามาจนถึงด้านในนะครับ แล้วก็กระพริบออกไปนะครับ ส่วนในโหมดที่เจ็ดนะครับ ก็จะเป็นการกระพริบทีละสองหลอดนะครับ เข้ามา จนถึงอีกด้านหนึ่งแล้วก็กระพริบกลับไปนะครับ ส่วนโหมดที่แปดนะครับ ก็คือจะดับทุกดวง โหมดที่เก้านะครับ จะเป็นโหมดเทสหลอดนะครับ หลอดไฟก็จะติดทุกดวงนะครับ แสดงว่าหลอดไฟดีอยู่ทุกดวงนะครับ ส่วนนี้เป็นลักษณะการทดสอบเป็นการยกตัวอย่างนะครับ เป็น ตัวอย่างครับ ส่วนภาพนี้นะครับเป็น ภาพ ระหว่างด้านบนเป็นรูปสัญญาณ Input นะครับ ของตัวส่งที่ส่งมานะครับ ส่วนด้านล่างเป็น ภาพสัญญาณของตัวรับนะครับ ซึ่งภาพนี้ก็คือมีสัญญาณรบกวนนะครับ ก็คือภาพสัญญาณ Output ไม่เหมือนกับ Input เท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าการออกแบบนะครับของวงจร ยังมีข้อบกพร่องอยู่นะครับ ก็คือมีการออกแบบให้ วี อาร์ อยู่ใกล้ กับเสาอากาศของตัวส่งมากเกินไปนะครับ ทำให้บางครั้ง ที่เราหมุน วี อาร์ นะครับ อาจจะทำให้เกิดมีสัญญาณรบกวนบ้างนะครับ <coughs> สำหรับภาพนี้ก็คือ ภาพวงจรของตัวส่งนะครับ เป็นลายแบบเนกาทีฟนะครับ นี่เป็น ลายวงจรแล้วก็ ลักษณะการวางอุปกรณ์นะครับของตัวส่งนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ลายวงจรแบบเนกาทีฟของ ภาครับนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ลายอุปกรณ์ แล้วก็ การวางอุปกรณ์ของภาครับนะครับ ส่วนนี้เป็นรายการวัสดุของภาครับและภาคส่งทั้งหมดนะครับ ก็มีดังนี้เลยนะครับ ส่วนต่อไปก็คือตาราง การทดสอบนะครับ ก็คือ ทั้งแปดโหมดนะครับ สามารถทำงานได้นะครับ ปรับความเร็วได้ปกตินะครับ ทำได้ทุกอย่างนะครับ สรุปก็คือนะครับ เครื่องควบคุมระบบไฟหน้าเวทีสามารถทำงานได้จริง คือสามารถกระพริบ ตามโหมดต่างๆที่ตั้งไว้นะครับ แล้วก็สามารถปรับความเร็วได้นะครับ แล้วก็ สามารถทำงานในโหมดทดสอบหลอดได้นะครับ แต่ว่าโครงงานนี้ยังมีข้อบกพร่องอยู่ก็คือ ยังมีสัญญาณรบกวนบ้างเป็นบางครั้งนะครับ เมื่อมีการปรับความเร็วในการกระพริบนะครับ สำหรับ กิจกรรมประกาศนะครับ ก็มีดังนี้เลยนะครับ นี่เป็นแหล่งอ้างอิงนะครับ ส่วนนี้ก็คือประวัติผู้จัดทำนะครับ ต่อไปก็เป็นภาคผนวกนะครับ ก็คือจะเป็นส่วนของ โค้ดโปรแกรมทั้งหมดนะครับ ส่วนนี้ก็คือโค้ดโปรแกรมในภาครับนะครับ ก็มีดังนี้เลยนะครับ ส่วนต่อไปก็เป็นโค้ดโปรแกรมในภาคส่งนะครับ ก็มีดังนี้เลยนะครับ สำหรับการนำเสนอของ วงจรระบบควบคุมไฟหน้าเวที กับผมนายวีระยุทธก็ขอจบการนำเสนอ โครงงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ